สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้านะครับ มาพบพี่ๆสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับ มาพบปะกันนะพี่นะครับกับพระหนึ่งชุดเลยพี่นะครับเป็นพระชุดใหม่นะครับนะใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนนะครับนำมากันอีกเช่นเคยนะครับในชุดรอบเช้านะเช้าเช้ามาพบกันนะพี่นะครับกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับชอบรายการไหนพี่โทรหาผมได้เลยนะครับนะพร้อมรับสายเสมอนะครับของเรานะพี่นะครับเอ่อง่ายๆพี่สไตล์เราก็พี่ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับเป็นกันเองอยู่แล้วนะครับพี่ๆชอบรายการไหนพี่จัดมาได้เลยครับพี่นะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นรายการแรกกันแล้วกันสำหรับรายการแรกของช็อตเด็ดนะพี่นันนะครับวันนี้พระหลากหลายพี่นะครับหลากหลายหน้าพระเลยนะครับรายการแรกนี่ผมจัดเป็น เอาอะไรเดียวพี่นะจัดอะไรดีนี่เลยเหรียญหล่อหลวงพ่อสำริดวัดนาโคกนะครับพี่พี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรนะพี่นะของหลวงพ่อสำริดวัดนาโคกครับพี่ นะไม่ใช่ไม่สวยนะพี่นะหล่อโบราณเดิม นะครับพี่จ๋าดูกระแสโลหะดูเนื้อดูผิวพรรณดูธรรมชาตินะครับของหลวงพ่อสำริดนะครับพี่พี่น่าจะพอรู้จักนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านรู้จักแน่นอนนะครับแต่เราแบ่งกันพี่นะครับชุดรอบเช้าสามร้อยนะครับหลวงพ่อสำริดนะพี่นะเอาไปสามร้อยนะครับเหรียญนะต่อเนื่องด้วยของพระอาจารย์ตือใช่ไหมพี่นะเออหลวงพ่อตื้อนะครับนะพอโอ้โหนะครับพี่เหรียญเหรียญมาเดิมๆเลยพี่นะครับพ่อตื้อนะนะครับนะพระอาจารย์ตื้อนะครับเป็นอ่านครพนมครับพี่นะครับปีหนึ่งหก เอาสักสามร้อยแล้วกันพี่นะครับพี่พี่จ๋าสามร้อยบาทนะครับนครพนมนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญตัวตัดเห็นไหมตัดฉีกขาดนะครับเห็นไหมคือตัวตัดมันเดิมอยู่แล้วพี่นะครับผมส่องให้ดูได้หมดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตัดทุก ๆ อย่างครับพี่นะครับ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปได้นางพญามาพี่โอ้โหนี่เก่าจริงนะครับพี่พี่อย่าดูคราบเดี๋ยวคราบยังติดอยู่เลยนะครับเอาสามร้อย นะครับเราสั้นๆง่ายๆนะพี่นะพระบ้านๆสไตล์เราเลยพี่ดูดิ นะครับนะครับดินนี่จับติดอย่างหนาแน่นเลย เอาสามร้อยนะครับนางพญานะพี่นะเผื่อท่านใดจะไปศึกษาและสะสม นะครับเผื่อท่านใดจะไปศึกษาและสะสมนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับขุนแผนหน้าค่ายนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับกดพิมพ์ได้สวยคมชัดลึกนะครับสำหรับหลวงพ่อโหน่งครับพี่นะครับกดพิมพ์ได้สวยคมชัดลึกอยู่แล้ว สำหรับองค์นี้นะขุนแผนหน้าค่าย สวยเดิมและธรรมชาติ เห็นไหม สามร้อย นะครับพี่จ๋าสามร้อยบาทนะวัดเกตเนี่ยเป็นวัดเกตมาอีกองค์นึงนะวัดเกตนี่เป็นเจ็ดชั้นครับพี่นะครับเนื้อเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเนื้อก้อนมวลสารนะครับพี่พี่จ๋าเป็นเนื้อก้อนมวลสารนะพี่ลองดูโซนเนื้อเดี๋ยวนะโซนเนื้อมันโกหกกันไม่ได้หรอกพี่นะครับผมส่องเข้าไปเห็นนะพี่นะพี่พี่สามารถพิจารณาได้ใช่ไหมพี่พี่สามารถพิจารณาได้จากผมเลยนะครับนะอันนี้สดสดร้อนๆเลยพี่นะครับเนื้อสวยจริงนะครับวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับด้านหลังนี่แกร่งเลยเอาสามร้อย สามร้อยบาท นะครับอันนี้เบาๆพี่เอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็คะแนนพี่ไปได้คะแนนมานี่เขาแตะปิดกาวด้านหลังไว้ด้วยนะผมไม่มั่นใจว่าเป็นคะแนนอ่าเป็นยุคไหนปีไหนนะเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยพี่นะครับนะพระมันชัดเจนแล้วพี่ดูกาวเนี่ยกาวยังติดอยู่เลยนะครับพี่จ๋ากาวสองหน้าติดเลยเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยรู้ว่าที่มาที่ไปวัดปราสาทหรือจะเป็นวัดไหนหรือจะเป็นสร้างเขื่อนนะเอาลองดูแล้วกันพี่เอาสามร้อยนะครับเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบพระหน้าพระเช้านี้อาจจะเป็นแบบสไตล์แบบลึกๆนะแล้วก็ผมไปได้องค์นี้มาองค์เนื้อพี่คล้ายๆอ่าก้างปลา เอาคล้ายๆหลวงปู่โตะนะคล้ายๆเฉยแต่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะ ไอ้พระพระเขาแท้พี่จะหาที่ไม่เจอ เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นเอ่อพิมพ์ทรงเหมือนคล้ายๆปู่โตะพิมพ์เฉยๆนะคล้ายๆปู่โตะ เอาสามร้อยเผื่อพี่ท่านใดพิจารณาได้แล้วเอ๊ะมันพระแท้พี่แต่ไม่รู้ที่ลงไม่เจอพี่หาที่ลงไม่เจอ เนี่ย เอาสามร้อยนะครับเป็นเป็นพระที่ต้องใช้คำว่ามีความแปลกนะพี่นะนับแล้วก็องค์นี้องค์นี้จริงๆก็เป็นพิมพ์ของเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะนะครับนะเขาเรียกว่าลงรักปิดทองนะครับเขาเรียกว่าลงรักปิดอันนี้ทองเดิมแน่นอนพี่การันตีจากทองเลยนะครับดูดินะครับด้านหลังยังเปื้อนกาวเลยพี่ไม่เดิมให้รู้ไปดินะครับด้านหลังยังเปื้อนกาวเลยพี่เป็นพิมพ์ของหลวงปู่บุญเลย นะครับเนี่ยพระอย่างเงี้ยดูง่ายๆพี่สามร้อยนะครับในชุดเช้านะครับบางทีไปไปเหมามาได้ในพี่นะเออตีเหมามาได้มันก็อย่างว่าแหละพี่นะราคาแบ่งปันกันนะครับพี่พี่จ๋าราคาแบ่งปันกันนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้นะอันนี้อันนี้อันนี้ต้องตอบตามความเป็นจริงนะเพราะเพิ่งได้มาพี่ก็แกะกรอบให้ดูไง คือผมเห็นเขาเขามีรักมีคาบมีอะไรเนี่ยเป็นพระนั่งฉัตรนะครับผมไม่รู้หรอกพี่นะครับจะสร้างหรือไม่สร้างหรือจะอย่างไรนะครับลองพิจารณาตามผมแล้วกันนะครับเพราะผมได้มาแบบเนี้ย เนี่ยเป็นพระมีฉัตรนะเป็นเนื้อพระแบบเนื้อแกร่งเลย เอาสามร้อย นะครับเออเนื้อออกแกร่งนะ เอาไปสามร้อยบาทนะครับอ่าพระพระอ่าขี่ช้างนั่งฉัตรอะไรนะแล้วรู้ดิรักก็พวกรักเขาเรียกว่าลงรักก่อนเนี่ยโอ้โหแห้งแก๊กเลยรักเป็นตะกรุดเลย นะครับเอาสามร้อยสามร้อยแล้วก็พ่อกลวยนะครับอันนี้ผมเล่นรวดเร็วนะเห็นไหมผมไม่มียืดเยื้อพี่เช้าๆนะครับใครจะไปยืดอ่ะใช่ไหมใครอยากจะดูแบบยืดเยื้อพี่นะครับแล้วรวบรวบรัดตัดตอนนะครับด้วยความกระฉับกระเฉงเลยในชุดเช้านะครับไม่มีดึงอันนี้เป็นพ่อกลวยพี่เป็นรูปหล่อท่านนะไม่มั่นใจว่าเป็นปีไหนแต่ได้มาเดิมๆเลยแล้วพี่รูปหล่อเอาสามร้อยรูปหล่อพ่อกลวยนะพี่วัดโคสิตารามเนี่ยนี่รูปหล่อท่านพี่ดูความเก่าแล้วกันพิจารณากันได้อยู่แล้วเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับสำหรับองค์ต่อไปกับพี่นะองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณซึ่งดูความเก่าแล้วกันนะครับองค์นี้มีกิ่งนะ นะครับเนี่ยมีเสียงเหมือนมีกิ่งเหมือนมีอะไรด้านในอ่ะนะครับองค์นี้เหมือนมีกิ่งด้านในอ่ะพี่ ผงสุพรรณนะเอาอีกสามร้อยนะครับผงสุพรรณสามร้อยนี่เป็นเหรียญ ซึ่งถ้าถามผมว่าเก่าขนาดไหนพี่ลองดูแล้วกันนะครับเป็นเหรียญผ่าปากนะเห็นไหมนะครับคมกริบเลยผิวผิวยังเป็นฝุ่นๆอยู่เลยพี่อ้าวผิวเขาเนี่ยยังเป็นเหมือนคราบฝุ่นติดอยู่เลยเพิ่งได้มาเนี่ยพี่นะครับสดสดร้อนๆนะครับพี่พี่จ๋านะครับผิวพรรณพระยังมีเอ่อคราบละอองฝุ่นติดอยู่เลยนะครับหิ่งหิ่งมาเลยพี่ นะครับได้หิ่งหิ่งแบบบินด่วนมาเลยนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปด นะครับพี่จ๋าเลื่อนสมณศักดิ์นะเอา เอาไปสามร้อย นะครับเลื่อนสมณศักดิ์คือได้มาผมก็เลยเล่นเลยนะครับไม่มีดึงนะครับว่าไม่มีดึงครับพี่อันนี้เสมาหล่อโบราณของหลวงพ่อไปนะ นะครับหลวงพ่อไป จริงๆพระได้สวยนะเห็นไหมหลวงพ่อไป อ่านะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่นะครับเห็นไหมจริงๆเหรียญได้สวยเลยนะครับหลวงพ่อไปเป็นเหรียญเสมาหล่อโบราณนะครับผมเอาสามร้อย นะเสมาหล่อโบราณ นะนี่หล่อโบราณเลยนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อไปแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จริงๆอ่ะผมบอกคำเดียวเลยพี่แก้วจะกรอบนะหลวงพ่อทบนะครับหลายๆท่านที่ถามหาผมอยู่เห็นไหมประคำเป็นเม็ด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 เลยพี่คราบเหือยังติดอยู่เลยนะครับโกหกกันไม่ได้หรอกพี่นะครับคราบเหือยังติดอยู่เลยจ้ะพี่จ๋า สวยจริงพ่อทบสามร้อยนะครับหลวงพ่อทบนะพ่อทบเอาไปสามร้อยบาทนะครับเห็นไหมราคาเบาๆย่อมเยาเสมอนะครับในชุดรอบเช้านะครับนะเบาๆย่อมเยาเสมอนะครับแล้วก็เม็ดขนุนเม็ดนี้ผมไม่มั่นใจว่าขึ้นกู่ที่ไหนนะพี่ดูคาบเดี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่าคาบ ธรรมชาติ เห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าคาบธรรมชาติพี่ เอาเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับเนี่ยพระเป็นบ้านหิ่งๆเลยพี่เพิ่งได้มาเนี่ยเอาสามร้อยพี่เม็ดขนุนพี่ลองดูหน้าพระเนี่ยมันจะมีความหลากหลายนะครับพี่ลองดูจากหน้าพระเนี่ยมันจะมีความหลากหลายเลยนะครับแล้วก็องค์นี้ จริงๆองค์นี้เป็นของหลวงพ่อพรหมนะนะครับหลวงพ่อพรหมมาช่องแคพี่นะครับเป็นครึ่งซีกนี่นะเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับเห็นไหม อันนี้ได้เก่าได้ธรรมชาตินะครับพี่จ๋าได้เก่าได้ธรรมชาติเอา เอาสามร้อยนะครับหลวงพ่อพรหมเนื้อตะกั่วนะครับพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมเนื้อตะกั่วเอาสามร้อยบาทนะครับพี่จ๋าสามร้อยบาทราคาเบาๆกับพี่นะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังไหมช้ำๆหน่อยพี่นะครับแต่เนื้อแบบใครที่ชื่นชอบเนื้อมวลสารพี่ด้วยเป็นก้อนเลย เห็นเลยไหมนะครับถ้าเป็นเนื้อใสๆแบบไม่มีอะไรเลยไม่เอานะต้องเป็นเนื้อมวลสารพี่วัดระฆังอ่ะถึงจะช้ำหน่อยแต่ก็ได้ใช้พุทธคุณอ่ะ ใช่ไหมถึงจะช้ำหน่อยแต่ได้ใช้พุทธคุณแน่นอนเนี่ยพี่นะมวลสารเป็นก้อนนี้เห็นเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะดูด้านหลังเนี่ย พี่จะเอาเม็ดไหนเม็ดขาวขุ่นเม็ดขาวใสเม็ดดำเม็ดแดงมีมาครบทุกเม็ด เห็นไหมมีมาครบทุกเม็ด เอาไปสามร้อยพี่วัดระฆังสึกหน่อยแต่ได้ใช้พี่ฟังเสียงเลยยังแกร่งอะนะครับโอ้แกร่งจริงว่ะพี่องค์นี้นะแกร่งมากสังเสียงนี่ไพเราะเลยนะครับพี่จ๋าเสียงนี่ไพเราะเพราะพิ้งเลยนะครับแกร่งจริงแนวของเขานี่แกร่งจริงครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้ จริงๆองค์นี้เป็นพระนะครับและเป็นพระของหลวงปู่ทิม นะครับพี่ลองดูดิเป็นพระศิวลีนะครับพี่จ๋าพระศิวลีหลวงปู่ทิม โอ้ยเนื้อแบบจัดจ้านเลย ศิวลีหลวงปู่ทิม สวยไหมสวยเดิมธรรมชาติ นี่เป็นไงนะครับสวยเดิมธรรมชาติพี่ศิวลีหลวงปู่ทิมนะ สามร้อยนะครับสามร้อยอย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นพระชัยยุทธยานะครับผมไม่ได้พระชัยชุดรอบเช้ามาพี่ดูกระแสโลหะดิดูคาบขี้เบ้าดูเขาตั้งบูชาเนี่ยเนี่ยว่าพระชัยนี่นะพี่ดูคาบเบ้าดูร่องรอยความเป็นธรรมชาติเนี่ยผมได้มาชุดรอบเช้าเนี่ยเก่าปึ๊กเลยดูด้านหลัง เห็นไหมผิวโลหะนี่ด้านหมดแล้วนะครับพี่จ๋าผิวโลหะนี่ด้านหมดแล้วอ่ะ แล้วดูดิก้นอุดเนี่ยมันเป็นเม็ดๆแบบเนี้ย เอาไปสามร้อยแล้วกันพี่นะครับเพิ่งได้มานะครับเป็นพระชัยนะเอาไปสามร้อยบาทนะครับเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยรู้ที่มาที่ไปนะครับจัดได้นะแนวพี่จ๋าจัดได้นะแล้วก็องค์นี้ องค์นี้แบบเป็นพิมพ์นิยมพี่ เห็นไหมพิมพ์นิยมเอานี่เขาเรียกว่าความเก่านะครับพี่จ๋าสยบทุกความเก่าเลยเนื้อสวย นะครับรอยช่อ นะครับเอาสามร้อยพิมพ์นิยมนะนะพิมพ์นิยมไปสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับไขน้ำว่านธรรมชาติต่างๆนะครับพี่จ๋าไขน้ำว่านธรรมชาติต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะเอาไปสามร้อยนะครับพระรอดเก้าเจ็ดนะสามร้อยบาทนะครับพระปิตายันยุ่ง กูมีอะไรเล่นด้วยความรวดเร็วพี่กระชับฉับไวนะครับพี่พี่จ๋าอยู่กับเรากระชับฉับไวนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอาสามร้อยนะครับปิดตายันยุ่งนะครับสามร้อยบาทนะครับปิดตายันยุ่งแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสก นะครับพี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสก สวยนะสวยแล้วธรรมชาติ ปีสองศูนย์ เอา เอาสามร้อยปู่ทวดปู่ดูเสกสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่ครับพี่ นะครับดูดิดูธรรมชาติได้เลย เนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่ จัดไปในราคาเบาๆพี่ สามร้อยบาทนะครับปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่นะครับเอาสามร้อยสมเด็จครับพี่นะองค์นี้เป็นสมเด็จต้องใช้ว่าเป็นสมเด็จสังกติมีหูครับพี่นะบางขุนพรหม นะครับบางขุนพรหมครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สังคติมีหู อันนี้เนื้อสวย เห็นไหมเนื้อสวย ธรรมชาติ สังกติมีหูนะ เอาไปสามร้อยนะครับบางขุนพรหมสังกติมีหูไปสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมโอ้โหเป็นไงนะครับพี่จ๋าเป็นไงเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับได้มาพร้อมกับศิวลีแหละนะครับนี่ คมกิฟ นะครับพี่จ๋าคมกิฟเนี่ยดูตัวหน้าเนี่ย เขาคมจริง นะคงขู่พี่ดูดิเส้นขนแมววิ่งเนี่ย ดูดิเส้นเนี่ย ในลงในร่องเนี่ยเห็นหมดเลยนะครับร่องลึกเส้นเห็นไหมเส้นวิ่งในร่องเห็นไหมเส้นขนแมวอ่ะโอ้พี่พรึบพรับนะครับพรึบพรับเลยสามร้อย นะครับได้มาเล่นเลยนะครับไม่ดึงนะครับไม่ดึงไม่ยืดเยื้อนะครับได้มาเล่นเลยนะครับขุนแผนเคลือบ องค์นี้ก็เนื้อสวยครับพี่นะครับขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคล นะครับพี่จ๋าขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคล เห็นไหมสวยเดิมธรรมชาติ นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติ ด้านหลังจะเป็นร่องรอยลายนิ้วมือพี่แล้วมันเป็นคราบดำๆนะนะครับพี่จ๋าด้านหลังเป็นร่องรอยลายนิ้วมือแล้วเป็นคราบดำๆนะผมเอาสามร้อยขุนแผนเคลือบ นะครับขุนแผนเคลือบสามร้อยบาท นะครับแล้วก็หูยานเนี่ยพี่นะครับหูยานตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อชินแบบผมดูเป็นชิ้นเขียวนะนะครับแล้วดูง่ายพี่เนี่ยเพิ่งได้มาชุดรอบเช้านะชิ้นเขียวพี่ เนี่ยแขวนอย่างเงี้ยได้พุทธคุณแน่นอนนะครับพี่จ๋าแขวนแบบนี้ได้พุทธคุณแน่นอนนะครับสำหรับพระหูยานเนื้อชินเขียว อุ้ยดูดิ พระดูง่ายพี่นะพระดูง่ายสไตล์เราเลยสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับชิ้นเขียว นะครับชิ้นเขียวแล้วก็อันนี้ครับพี่อันนี้ผมดูเป็น มันมีเสียงไหมมันเหมือนมีอะไรอยู่ด้านในแล้วคล้ายๆใบลานนะเนาะ เนี่ยมันมันเป็นตะกรุดพี่มันเป็นเครื่องรางแห้งๆเลยนะคือรักนี่รัดตัวแบบแห้งแกรกเลยพี่ เห็นไหมรักรัดตัวแบบแห้งเลยนะ ผมว่าน่าจะเป็นแบบเป็นตะกรุดหรือเป็นเครื่องรางชนิดใดชนิดหนึ่งแหละพี่อันนี้เรายังไม่ได้แกะออกนะมาแบบนี้เลยพี่ เอาไปสามร้อยนะครับเป็นเครื่องรางพี่ด้านในเหมือนจะมีเสียงด้วยนะ เนี่ย มันไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้านในมันน่าจะเป็นตะกรุดไม้ไผ่หรือเปล่าหรือเป็นอะไรสักอย่างอะไรพี่นะลองไปศึกษาดูได้เผื่อใครแบบเฮ้ยชื่นชอบแบบความลึกลับนะครับพี่จ๋าเผื่อท่านใดแบบชื่นชอบความลึกลับนะครับแล้วก็องค์นี้พี่เป็นพระสมเด็จครับพี่นะเป็นรูปทรงเจดีย์เนื้อสวยมากดูเจดีย์วัดระฆังไหม ดูโซนเนื้อเดี๋ยว นะครับผมดูว่าน่าจะเป็นเจดีย์วัดระฆังนะ โซนเนื้อเขาสวยนะครับอ่าโซนเนื้อเขาสวยเขาเรียกสวยไร้ที่ติเลยอ่ะองค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมนะ เป็นเนื้อก้อนมวลสารพี่นะครับพี่จ๋าเป็นเนื้อก้อนมวลสารไม่หักไม่ซ่อม เอา เอาสามร้อยเจดีนะเจดีเอาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เบี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบประเภทแบบเป็นเบี้ยครับพี่นะครับแต่ผมดูจากการส่องแล้วนะครับน่าจะมีร่องร่องรอยในการจานแบบล้อมรอบเนี่ยอักขระจานนะ แล้วเหมือนจะมีร่องรอยการถักลวดมันจะเป็นรอยลวดเก่านะครับเออมันจะเป็นร่องรอยลวดเก่านะ นะครับแล้วมีรอยจานเนี่ยนี่จานจานยันตัวนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะสายสายหลวงปู่บุญพี่ดูรอยจานนี่แห้งแก๊กเลยนะเป็นเบี้ย เนี่ยเขย่ามีเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ด้านในพี่นับหนึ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 บเลยนะเอาไปสามร้อย นะครับไม่รู้ล่ะจะราคาปานใดนะครับราคานี้พอในชุดช่วงเช้านะครับรูปหล่อพิมพ์นิยม อันนี้คมกิ๊บเลยพี่ดูเนี่ย เฮ้ยสวยจริงอันเนี้ยรูปหล่อพิมพ์นิยมนะ นะครับนิยมองค์นี้นะครับร่องรอยช่อด้านล่างดูดิดูรอยตะไบดิตะไบเดิมๆมาเลยโอ้โหวิบวับวิบวับเลยพี่สามร้อยรูปหล่อพิมพ์นิยมนะ นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็สำหรับเอาองค์ต่อไปนะพี่นานี่เลย องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนี่ไม่ใช่เนี่ยนี่เป็นหลวงปู่ดูดิ นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่โอ้โหตะกรุดหนึ่งดอก จานดินสอนะครับเราก็มีจีวร เอาไปสามร้อยพี่ปู่ดูนะครับปู่ดูวัดสแก เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ดูวัดสแก สามร้อยบาทนะครับปู่ดูวัดสแกนะพี่นะนะครับปู่ดูวัดสแกแล้วก็อันนี้เป็นชุดเซตนะครับพี่พี่อันนี้เป็นชุดขออนุญาตใช้ว่าเป็นชุดอันนี้ดีกว่านะครับเป็นชุดแม่นางกวักนะครับเนี่ยมาสามองค์เลยผมเอาสามร้อยเนี่ยนะครับเป็นชุดแม่นางกวักเนี่ยนะครับผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรพ่อกันพ่อมุ้ยพ่ออะไรพ่อเดิมพ่ออะไรนะเดี๋ยวพี่ลองดูนะเนี่ยได้มาสามองค์เลยสามองค์เอาสามร้อยโอ้โหคุ้มสุดๆเนี่ยมาแบบนี้เลยพี่ผมใส่ให้เอาสามร้อยนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับได้แบบไหนเราจัดแบบนั้นนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทเดี๋ยวเราไปกันต่อกับพี่นะครับกับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับนะพี่จ๋าเหรียญเสมาดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเหรียญเสมานี่จะเป็นเอ่อกระไหลทอง นะครับเนื้ออย่างสวยนะครับพี่พี่จ๋าไม่ใช่เนื้อธรรมดาเนื้ออย่างสวยเนื้ออย่างงดงามนะครับพี่พี่จ๋ารุ่นอ่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับศูนย์แปด นะครับพี่จ๋าเลื่อนสมณศักดิ์อันนี้ เขาเรียกอะไรกระจกมันอาจจะพร่ามัวนะพี่นะเวลาส่องเข้าไปนะครับพี่พี่จ๋าเวลาส่องเข้าไปนะพี่นะกระจกอาจจะพร่ามัวบ้างนะครับพี่พี่อ่าแต่พระนี่แบบเขาเรียกอะไรนะครับนะเก่าทะลุกรอบนะครับอ่าเขาเรียกว่าเก่าทะลุกรอบนะครับเอาไปเอาไป เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเออจะเอาเก้าร้อยก็ไม่ได้พี่เอาห้าร้อยพอนะครับอย่าไปแรงนะครับเอออย่าไปแรงในชุดเช้านะครับต้องแบ่งปันกันนะครับอย่าไปรุนแรงนะครับแล้วก็องค์นี้ นี่สำหรับองค์นี้พระสวยนะนะครับองค์นี้เป็นสี่ชายครับพี่เนื้อสวยๆนะครับคาบผิวพรรณเนื้อในพิดาดับออกน้ำตาลพี่เห็นไหมคาบผิวพรรณเนื้อในพิดาออกน้ำตาลนะครับพี่น่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับสำหรับเอ่อเขาเรียกว่านะสำหรับพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย นะครับอ่าสำหรับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเอ่อร่องรอยการหล่อนะครับพี่พี่จ๋าเห็นไหมร่องรอยการหล่อความเป็นธรรมชาติสำหรับสี่ชายนะครับสี่ชายองค์นี้เป็นสี่ชายเล็กนะครับนะไม่ใช่สี่สี่ชายใหญ่นะนะครับพี่พี่ลองดูเดี๋ยวมาร่องรอยเอ่อเม็ดผลเม็ดเดือดนะครับคราบต่างๆนะครับอ่าร่องรอยเม็ดผลเม็ดเดือดและคราบต่างๆนะพี่นะสำหรับองค์นี้เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าสี่ชายนะสี่ชายขอห้าร้อยบาทนะครับเราก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับพี่จ๋าองค์ต่อไปเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับพี่พี่อ่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่น่าจะเป็นงอแกะนะครับแล้วดูความฉ่ำของเขาดินะครับแล้วแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณไม่ต้องห่วงเลยพี่นะครับแล้วความเข้มขลังนะครับยังคงมีเสมอนะครับพี่ใหญ่ไหมนี่ความเข้มขลังยังคงมีเสมอนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณครับพี่นะพระน่าใช้นะไม่ใช่เนื้อโลหะนะจ๊ะพี่อ่าไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับเป็นพระที่น่าใช้นะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนดีนะครับอ่าค่อนข้างที่ชัดเจนแล้วก็ด้านหลังครับพี่เห็นไหมนี่ครับพี่นับฉ่ำๆอ่าเหลืองๆฉ่ำๆเลยเห็นไหมนะครับเหมือนมีรอยจานหรือเปล่าด้านบนอ่ะนะครับพี่จ๋าด้านบนนี่เหมือนมีรอยจานหรือเปล่านะครับเอาเอาห้าร้อยบาทนะครับท้าวเวสสุวรรณนะนะครับพี่จ๋าท้าวเวสสุวรรณเอาไปห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้จะเขาเรียกว่าแก่กากยายักษ์นะครับไหลจุดโอ้โหพี่ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะครับและมีความชัดเจนนะนะครับพี่จ๋าไหมนะครับไหลจุดนะอ้าวไหลจุดค่อนข้างที่จะดูง่ายและมีความชัดเจนครับพี่กากยายักษ์เดิมๆนะครับสำหรับโซนเนื้อนี้เป็นโซนเนื้อพระที่มีความสวยอยู่แล้วนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายจุดนะนะครับเราก็องค์นี้เป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับซึ่งเนื้อผมดูว่าน่าจะเป็นพิมพ์แบบเขาเรียกอะไรเป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์มีหูอ่ะเออนะครับที่แบบว่าเหมือนจะแก่ตังอิ้วเนื้อมีความหนึบ นะครับมาเหมือนจะแก่ตังอิ้วแล้วเนื้อเขามีความหนึบครับพี่นะครับองค์นี้มีหูนะนะครับแล้วพระดูดูฟอร์มพระดีนะครับเม็ดมวลสารเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับแล้วพระเขาสวยเห็นไหมเม็ดมวลสารเป็นเม็ดนะพี่นะ นะครับเม็ดมวลสารเป็นเม็ดแล้วพระเขาสวยเห็นไหมพระเขาสวยนะพี่นะและด้านหลังนะครับนี่ถ้าไม่ตายเลยด้านหลังนะครับรูพุนนะครับการเซตตัว เห็นไหมเป็นรูพุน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 เป็นปลายเหมือนปลายเข็มอะนะครับนะเป็นการเซตตัวที่สวยมากนะครับผมขอห้าร้อยบาทนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่เป็นพิมพ์มีหูนะอันนี้สวยเดิมจริงพี่สวยเดิมธรรมชาติเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเราก็องค์นี้ก็พี่นะองค์นี้จริงๆอะเตารีดเอเลยนะครับค่าเบ้าดินเดิม นะครับนี่คือเตารีดเอครับพี่นะครับเนื้อหาพระด้านหน้านะครับนะเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนและดูง่ายนะครับใช่ไหมเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนและมีความดูง่ายนะครับด้านหลังด้านหลังจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกล็ดกระดี่นะแล้วมีร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบด้านหลังเก็บงานอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับพี่พี่ฮะเก็บงานอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่นะครับพี่พี่ใหญ่ไหมขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่ผิวพรรณจะแห้งและธรรมชาตินะครับพี่พี่จ๋าผิวพรรณจะแห้งและธรรมชาตินะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับผิวพรรณแห้งและธรรมชาติครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้นะครับแล้วสุดท้ายและท้ายสุดของเราพระองค์นี้พี่เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะใช้ว่าเป็นกู่เก่าและมีความชัดเจนนะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับพี่พี่จ๋าเป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะพี่นะพี่ดูคราบแล้วกันเนี่ยเห็นไหมคราบนะครับร่องรอยการลงกุนะครับคราบธรรมชาติต่างๆนะเห็นไหมพี่เอาค่อยๆไล่ดูก่อนนะครับอ่าผมจะค่อยๆไล่ดูก่อนพี่คราบธรรมชาติในแม่น้ำร่องรอยการลงกุนะเห็นไหมคราบธรรมชาติแล้วร่องรอยการลงกุที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วดูเนี่ยด้านข้างเห็นไหมดูคราบกุเนี่ยเห็นไหมดูด้านข้างเนี่ยนะครับเนื้อสวยมากนะครับไม่ใช่เนื้อสวยธรรมดาพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับได้เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นมวลสารคราบกุต่างๆเห็นไหมพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นมวลสารหรือคราบกุต่างๆ ชัดเจน นะครับพี่ๆน่าจะพอมองออกสำหรับฐานแซมกรุเก่าด้วยไม่ใช่กรุใหม่นะครับกรุเก่า นะครับขององค์นี้นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับนะครับใครไวใครได้ครับพี่นะครับเนื้อหาพระค่อนข้างที่จะชัดเจน เห็นไหมเนื้อหาพระค่อนข้างที่จะชัดเจนและดูง่าย นะครับองค์นี้เอา เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าเดี๋ยวผมเขียนราคาไว้องค์นี้นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วช่วงเช้านี่พี่นะผมไปได้พระมายังไม่ได้คัดเลยหนึ่งชุดเดี๋ยวผมแบ่งให้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปได้เนี่ยเนี่ยผมเอาให้เลยเนี่ยนะครับหนึ่งชุดครับพี่นะครับชุดนี้เดี๋ยวเราคัดเนี่ยผมว่าจะคัดเล่นนะนะครับเพราะว่าเป็นพระที่สวยๆทั้งนั้นเลยพี่นะองค์พ่อจตุคามนะครับพี่ดูพระสมเด็จเนี่ยอยู่ในกรอบเดิมๆไม่ได้คัดออกนะเพิ่งได้มาพี่นี่พระรอดเนี่ยนะครับพระรอดมีลงมีร่องรอยการลงลงทองปิดทองด้วยนะครับก็จะเป็นพวกเหรียญนะในชุดนี้น่าจะเป็นเหรียญซะเยอะนะเนี่ยดูดิพี่นะจะมีพวกเงินมีโอ้ยหลากหลายพี่นะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะพี่จ๋านี่มีท้าวเวสสุวรรณด้วยเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมนะมีท้าวเวสสุวรรณมีนี่หลวงปู่ทวดรูปหล่อนะครับมีรูปหล่อมีเนี่ยเหรียญพระอาจารย์มั่นดูผิวที่เดิมๆเลยเนี่ย นะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้คัดเลยพี่เพิ่งได้มานะพี่นะนะครับเออเพิ่งได้มานะครับเหรียญพระอาจารย์มั่นแล้วก็อะไรอีกอะเดี๋ยวผมดูก่อนนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับอันนี้หลวงพ่ออะไรนะ อันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรวะเนี่ยหลวงพ่อสมานหลวงพ่ออะไรนะ นะครับเดี๋ยวเราคัดไปพร้อมกันพี่เอางี้ดีกว่านะครับน่าจะยี่สิบกว่าองค์อ่ะ ผมดูแล้วน่าจะยี่สิบกว่าแน่นอนเพราะเต็มถาดเลยอันนี้จะไปอาจารย์นำเนี่ยอาจารย์นำยังสวยเลยพี่ นะครับนี่มีอาจารย์นำด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมนับให้ก็ได้พี่มีกี่องค์นะ นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่สิบหก สิบแปด วางด้านนอกก่อนพี่นับสิบแปดองค์นะนับพี่ดูยังอยู่เยอะเลยสิบแปดยี่สิบยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบหกองค์ครับพี่ ยี่สิบหกองค์เอา สี่ร้อยบาท เอาแค่สี่ร้อยเนี่ยนะครับใครไวใครได้นะนะเป็นเป็นชุดโปรโมชั่นพี่นะครับนะเรามาร่วมสนุกไปพร้อมกันนะครับนะ ยี่สิบกว่าองค์อะเมื่อกี้นะนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่จ๋ายี่สิบหกองค์ไหมใช่ไหมที่นับเมื่อกี้นะนับลืมไปสิอีกแล้วนะครับนับนับอยู่ยี่สิบกว่าองค์อ่ะนะครับเอาไปสี่ร้อยเลยพี่ทั้งถาดเนี่ยนะผมแบ่งให้นะครับอันนี้ใครไวใครได้พี่มันเป็นโปรโมชั่นของเราในชุดเช้านะนะครับปิดก่อนได้ก่อนปิดก่อนได้เปรียบไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ